ในวันนี้ครับผมก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับแก๊งครอบครัวหัวฟ้ากัน ตอนนี้ครอบครัวหัวฟ้ามีใครบ้างใช่ไหมตอนนี้คือเราเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยกัน ไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยเลิกคบกันไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยทะเลาะอะไรกันแล้วแตกกันไปอะไรนี่อย่างนี้แค่ว่าเราไม่ได้ออกคลิปด้วยกันเท่านั้นเองนะครับอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันลดจากสายตาทุกคนไปเพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะเลิกทำกันไปเยอะนะครับเลิกทำกันไปเยอะนะครับทำกันไปเยอะนะครับเลิกทำกันไปเยอะนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MNJ TV นั่นเองนะครับทุกคนครับ ในวันนี้เราก็ได้กลับมาสู่รายการ คุยกันวัน พุธ แต่ไม่ใช่วันพุธหรอกลงวันไหนมั่วหมด <laughs> เอาก็คือถือว่ามันเป็นรายการที่มีไว้คุยกันแล้วกันนะครับทุกคนครับมันอาจจะไม่ได้ลงกันวันพุธตลอดหรอกนะครับก็ที่ผมเคยพูดไปทุกคลิปก็คือไม่ว่ารายการนี้จะลงวันไหนยังไงรายการนี้ก็ยังจะเป็นรายการคุยกันวัน พุธอยู่นั่นเองครับหลังจากนี้นะผมก็จะพยายามลงรายการคุยกันวันพุธให้มันตรงวันนะแต่ว่าที่มันไม่ตรงวันเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมงานเยอะขึ้นนะครับมีลูกมีอะไรแล้วก็ยังต้องไปเที่ยวต่างประเทศอีกนะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาก็เลยลงไม่ตรงนะครับแต่ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปผมสัญญาว่าผมจะลงคุยกันวัน พุธให้ทันนะครับทุกคนให้ตรง <laughs> ให้ทันอะไรล่ะและในวันนี้ฮะคุยกันวันพุธของเราเนี่ยมีอะไรจะมาพูดบ้างนะครับในวันนี้ครับผมก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับแก๊งครอบครัวหัวฟ้ากันนะครับทุกคนครับคือตอนนี้ครอบครัวหัวฟ้ามีใครบ้างใช่ไหมครอบครัวหัวฟ้าจริงๆแล้วนะครับตอนเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยนะครับมีเพียงแค่ผมลูกผมแล้วก็พี่กี้แค่นั้นนะครับคือตอนแรกกับผมตั้งใจว่าผมอยากให้มันเป็นครอบครัวหัวฟ้าก็คือครอบครัวผมใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ผมอ่ะมีเพื่อนที่อยู่ด้วยนะครับมีเพื่อนมีน้องที่อยู่รอบข้างอะไรเงี้ยไอทีมเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนสนิทของผมที่สนิทมากๆดีเมอร์เนี่ยก็แบบสนิทกันมากๆพี่เสือเนี่ยก็คือสนิทกันมากๆก็คืออยู่ด้วยกันแล้วแบบเรารักกันเหมือนครอบครัวรักกันเหมือนพี่น้องนะครับแก๊งหัวฟ้าเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นมาครับทุกคนก็คือกลายเป็นว่าจากการที่ตอนแรกผมตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีแค่ครอบครัวผมอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่ามีสมาชิกเข้ามาด้วยเป็นสมาชิกที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็คือมีพี่เสือมีดีเมอร์มีจานทีมขึ้นมาก่อนเป็นเริ่มจุดเริ่มต้นนะเนาะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะผมก็มองพวกเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวนะครับไม่ได้ว่าเอ้ยตอนแรกเราตั้งใจไว้ว่าจะให้มีแค่นี้แต่ว่าเอ้ยดันมีคนมาเพิ่มอะไรอย่างงี้ไม่ได้คิดแบบนั้นรู้สึกว่าดีครับเพราะว่าผมก็รักทุกคนเหมือนครอบครัวแหละนะครับแต่ ตอนนี้คือเราเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยกัน ไม่ว่าจะผมกับพี่เสือ ผมกับดีม ผมกับจารทีมนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยเลิกคบกันไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าพวกเราเนี่ยทะเลาะอะไรกันแล้วแตกกันไปอะไรนี่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับครอบครัวหัวฟ้าเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเกินหลัก10คนอยู่นะครับทุกคนแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ผมสีฟ้า อาจจะเป็นผมสีอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็ยังเป็นครอบครัวหัวฟ้าเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้หัวสีฟ้านะคือบางทีแบบเราทำไปเราก็เบื่อใช่ไหมบางทีแบบสีฟ้ามันก็ไม่ได้เข้ากับทุกคนใช่ไหมสีอื่นเนี่ยอาจจะเข้ากับคนอื่นมากกว่านะครับถึงแม้ว่าจารทีมเนี่ยมันจะทำผมสีแดง หรือว่าดีมจะทำผมสีชมพูพี่เสือจะทำผมสีม่วง ทุกคนก็ยังเป็นครอบครัวหัวฟ้าสำหรับผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลายคนก็ถามถึงว่าเอ้ยพี่ครับสมาชิกครอบครัวหัวฟ้าคนนี้ไปไหนแล้ว คือครอบครัวหัวฟ้าในยุคแรกๆเนี่ยมันก็จะมีแฟนเก่าจารทีมทีมงานเก่าดีมเมอร์ซึ่งพวกนั้นเนี่ยเขาก็ได้ออกไปจากครอบครัวหัวฟ้าแล้วนะครับทุกคนครับจารทีมเนี่ยก็มีแฟนใหม่แล้วนะครับซึ่งมีหลายคนด้วย นะครับทุกคนคือเพื่อนผมมันหล่อแล้วไงคือเพื่อนผมมันหล่อแล้วมันก็แบบโหแบบมีแฟนหลายคนมากจารทีมถือว่าเป็นหนุ่มฮอตคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็อย่างดีมเมอร์นะครับผมอย่างเช่นแบบทีมงานเก่าของดีมเมอร์เนี่ยซึ่งก็มีหลายคนใช่ไหมครับก็ที่ห่างหายจากสายตาหรือหน้าจอของท่านผู้ชมไปเนี่ยเขาก็ออกไปใช้ชีวิตของเขาแหละไปตามทางของเขาและเราโตๆกันแล้วเนาะเส้นทางของเขาเขาอาจจะออกไปตามในสิ่งที่เขาสบายใจหรือดีขึ้นอะไรเงี้ยอันนั้นก็ถือได้ว่าเป็นความสุขของเขานะเพราะฉะนั้นน้องๆพวกนั้นเนี่ยเขาก็ออกมาแล้วนะครับก็ถือได้ว่าไม่ใช่คนในครอบครัวหัวฟ้าแล้วนะครับทุกคนของพี่เสือเนี่ยก็คือพี่เสือเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเขาจะจิ้นกับน้องมุกใช่ไหมน้องมุกเนี่ยเขาก็จิ้นกับพี่เสือแบบเป็นแฟนพี่เสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าน้องมุกเนี่ยเป็นกรณีที่คนละแบบกันนะครับน้องมุกเนี่ยคือยังอยู่ในครอบครัวหัวฟ้าอยู่ เพราะว่าคนอื่นที่พูดมาก่อนหน้านี้อย่างเช่นแฟนเก่าจารทีมหรือทีมงานเก่าของดีมเมอร์เนี่ยคือเวลาเรามีงานหรือมีกิจกรรมอะไรเนี่ยคือจะไม่มาแล้วเพราะเขาไปใช้ชีวิตของเขาแล้วนี่ผมจะพูดรวมถึงน้องโอปอด้วยเลยนะเพราะว่าจริงๆต้องพูดถึงน้องโอปอถัดไปใช่ไหมน้องโอปอสกาเลตเนี่ยก็ถือได้ว่ายังเป็นครอบครัวหัวฟ้าอยู่นะอย่างน้องมุกน้องโอปอเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพวกเราแต่น้องมุกกับน้องโอปอเนี่ยเวลาพวกเรามีงานสังสรรค์หรือพวกเรามีงานอะไรกันอย่างเช่นงานแต่งกรอย่างเช่นงานไปนู่นไปนี่กันเนี่ยน้องโอปอน้องมุกเนี่ยยังกลับมาอยู่ด้วยกันอยู่ในวันที่ทุกคนต้องการกันนะครับทุกคนอย่างเช่นแบบว่าผมอยากให้น้องมุกมาหรือว่าผมอยากเจอกับน้องโอปอมาเล่นกันมาอะไรกันก็ยังมาได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปด้วยกันอะไรแบบเนี้ยส่วนในครอบครัวหัวฟ้ามีใครบ้างเหรอผมว่าผมไล่อ่ะมันกลัวไม่หมดแล้วกลัวข้ามชื่อใครไปเดี๋ยวกลัวจะโกรธแต่ผมจะลองไล่ให้นะตอนนี้ก็อ่ะแน่นอนครับมีผมมีพี่กี้มีน้องเฟด้ามีน้องฟาโก้มีพี่เสือดีเมอร์จารทีมแล้วก็แฟนใหม่จารทีมนะครับน้องยูฟ่าแล้วก็น้องบอยน้องต้องแล้วก็กรนะครับกรเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นกรณีที่ยังอยู่ในครอบครัวหัวฟ้าอยู่นะครับถึงแม้ว่ากรจะออกไปแล้วใช่ไหมออกไปแต่งงานไปใช้ชีวิตมีครอบครัวแล้วอ่ะน้องกรกับน้องพิมพ์เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นครอบครัวหัวฟ้าอยู่นะเวลามีอะไรที่อยากจะให้น้องกรช่วยเหลือน้องกรก็ยังกลับมาได้น้องพิมพ์ก็ยังกลับมาได้อยู่พวกเรายังไม่ได้ทิ้งกันไปแล้วก็มี พี่อูนะครับพี่อูเนี่ยก็คือคนตัดต่อของผมนะครับทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าแกนะครับแต่แกเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ช่อง MNJ TV เนี่ยโตมาได้ถึงตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยมาถึงตรงนี้ได้นะครับใครอยากเห็นหน้าพี่อูก็ไปดูคลิปได้ที่คลิปหนึ่งของผมในช่องก็คือคลิปไปงานแต่งกรเนี่ยพี่อูก็ไปเห็นไหมเวลาแบบมีอะไรสำคัญสำคัญพี่อูก็ไปถึงแม้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดแต่ว่าเวลาเรามีอะไรที่สำคัญสำคัญเราก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับประมาณนั้นก็ใครที่อยากเห็นพี่อูนะครับนี่คลิปตัวไอตรงฝั่งนี้ไม่ก็ตรงฝั่งนี้ลองกดเข้าไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะโอเคผมให้เวลากดแป๊บนึงนะครับนั่นคือหน้าตาของพี่อู๋นะแล้วก็มีคนที่อยู่บ้านของจานทีมนะครับซึ่งไม่ขอพูดชื่อแล้วกันมันเยอะมากๆทั้งเปเปอร์แชปปี้โอ้โหนู่นนี่นั่นโอ้ยยายยงยายยูนอะไรเต็มบ้านไปหมดนะครับคนที่อยู่บ้านจานทีมเนี่ยคือเยอะมากน้องมิวน้องแป้งน้องอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหเยอะเยอะจริงๆนะครับถ้าเราจะไล่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมไม่ได้พูดชื่อใครไปนะครับเองมาฟังพี่ขอโทษนะเว้ยพี่ไม่ได้ลืมนะเว้ยมันเยอะจริงนะแต่ถ้าสมมุติแล้วถ้าเราพูดตามความจริงนะครับจริงๆแล้วคำว่าครอบครัวหัวฟ้าเนี่ยมันก็คือพวกเราเนี่ยแหละนะครับมันไม่ใช่ว่าคนนั้นต้องมีบัตรอยู่ในแก๊งเรานะครับใครที่ยังรักกันยังอะไรกันเนี่ยก็คือถือว่าเป็นครอบครัวหัวฟ้าหมดแหละนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่กันเลยเนี่ยคือผมมันไม่ได้เจอทีมนานมากนะแต่ผมเนี่ยก็ยังรักเพื่อนผมเหมือนเดิมนะยังติดต่อกันอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างผมเนี่ยดีเมอร์อะไรเงี้ยผมก็ยังรักน้องเหมือนเดิมพี่เสือเนี่ยอยู่ด้วยกันทุกวันนอนนอนจับนมกันตลอดนะครับทุกคนคิวนะครับเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดนะแค่ว่าเราไม่ได้ออกคลิปด้วยกันเท่านั้นเองนะครับอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันลดจากสายตาทุกคนไปเพราะว่าแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะเลิกทำกันไปเยอะนะครับอย่างทีมเนี่ยเลิกทำ YouTube ไปเลยทูบไปเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็ตอนนี้ก็รวยไปแล้วนะครับส่วนดีเมอร์เนี่ยก็เป็นทำเพลงนะครับไปเป็นศิลปินเต็มตัวก็กำลังจะมีค่ายมีอะไรก็กำลังจะรวยไปแล้วเหมือนกันส่วนพี่เสือนะครับถึงแม้ว่าพี่เสือเนี่ยจะมีเรื่องที่ดราม่าที่โดนโกงโดนอะไรไปแต่ว่าพี่เสือเนี่ยก็สู้ครับจนพี่เสือกลับมายืนได้ลุกมาได้อีกครั้งหนึ่งคือต้องยอมใจพี่แกจริงๆนะครับจนพี่เสือเนี่ยกลับมารวยได้ครั้งหนึ่งผมขอใช้คำว่ารวยนะเพราะว่าแบบสำหรับผมอ่ะเขาคือแค่เขาแบบไม่จำเป็นต้องมี100 ล้านอ่ะขอแค่มีแค่1,000แต่เขามีความสุขในการใช้ชีวิตของเขานั่นถือว่ารวยแล้วนะครับความรวยมันอยู่ที่คำว่าพอไม่จำเป็นต้องมี100 ล้านขอแค่มีแค่1,000แต่เขามีความสุขในการใช้ชีวิตของเขานั่นถือว่ารวยแล้วนะครับความรวยมันอยู่ที่คำว่าพอความรวยมันอยู่ที่คำว่าพอครับความรวยมันอยู่ที่คำว่าพอนะครับอย่างผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมองว่ายอดวิว YouTube ของผมมันลดไปมากๆเลยแต่ว่าตัวผมเองอ่ะค่อนข้างที่จะรวยแล้วครับทุกคนผมจะไม่จำเป็นต้องมีวิวเยอะมีชื่อเสียงเยอะทุกวันนี้ผมไม่ได้ต้องการเลยแล้วแหละบ้านผมก็ไม่ต้องผ่อนรถผมก็ซื้อสดมี2คันมีลูกมีเงินเก็บอาจจะว่าเยอะก็เยอะแต่ว่าก็มีพอประมาณผมก็ถือว่าผมรวยแล้วเพราะว่าผมมีความสุขนะครับอันนี้อธิบายให้ฟังนะและอีกอย่างหนึ่งคือทุกคนไม่จำเป็นต้องมีเท่าผมขอแค่ทุกคนมีเท่าที่ทุกคนพอใจและมีความสุขเท่านั้นก็ถือว่ารวยแล้ว น้องๆเนี่ยก็อาจจะรวยแล้วก็ได้นะครับขอแค่น้องได้เงินจะไปโรงเรียนจากพ่อแม่เนี่ยวันละ100วันละ40-50 บาทถ้าน้องพอใจกับสิ่งที่น้องมีอยู่ น้องก็มีความสุข น้องพอใจกับสิ่งที่น้องมีอยู่และน้องมีความสุขกับมันน้องชิลๆกับมันน้องใช้เงินที่พ่อแม่ให้มากับ เงินเท่านี้แล้วน้องมีความสุข น้องก็ถือว่าน้องเป็นคนรวยได้นะรวยความสุขนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราพอเรามีความสุขแล้วเราจะไม่พัฒนาชีวิตต่อไปเราก็ต้องพัฒนาชีวิตของเราให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยนะมีความสุขพร้อมกับก้าวไปข้างหน้าได้วันละก้าววันละก้าวก็ยังดีครับทุกคนความสุขมันจะได้เพิ่มมากขึ้นไง <laughs> นะครับก็ตอนนี้ผมจะพูดถึงใครดีจารทีมแล้วกันจารทีมตอนนี้ก็คือคบกับน้องยูฟ่าใช่ไหมหลายคนก็ถามว่าพี่เนมครับพี่กี้ครับรู้จักกับพี่ยูฟ่าไหมเคยเล่นกันไหมเคยสนิทกันไหมถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้สนิทกันนะอย่างเช่นแบบแฟนเก่าๆของจารทีมเนี่ยเวลามาอะไรก็จะแบบมาถ่ายคลิปกับผมมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้จนแบบคนรู้จักกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ายูฟ่าเนี่ยหรือแฟนใหม่ๆของจารทีม ขอแจ้งว่าคำว่าแฟนใหม่ๆนะแม่งมีเยอะจริงนะครับทุกคนของจารทีมเนี่ย มาแล้วทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นว่ามาอยู่กับผมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สนิทกันอยู่นะครับไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันตลอดนะครับทุกคนนี้แต่หลังไมค์แต่หลังไมค์นะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นน้องยูฟ่าย้อมผมฟ้าแล้วด้วยนะครับทุกคนเข้าหัวฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วจารทีมก็เขาบอกกันนะว่าจารทีมกับแฟนเก่าเนี่ยแฟนเก่าคนไหน <laughs> เยอะจัดนะครับเลิกกันไปแล้วนะครับก็คนที่เป็นแฟนเก่าจารทีมทั้งหลายเนี่ยนะครับทุกคนก็ไม่ต้องไปถามถึงนะว่าพี่คนนี้ไปไหนพี่คนนั้นไปไหนนะครับทุกคนก็คือเลิกไปแล้วแหละนะครับไปถามถึงเนี่ยผมไม่เท่าไหร่หรอกแต่นั้นไม่ถามกับมันมาถามกับผมเมียเพื่อนผมไม่ใช่เมียผม จะมาถามผมทำไมพี่ครับเมียเก่าจารทีมหายไปไหนเอ้ากูจะไปรู้ไหมเนี่ย <laughs> มึงไปถามมันที่ไอ้น้อง อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับหยอกๆกันไปสนุกสนุกแต่มันจะไม่มีอะไรสนุกเลยตอนคลิปนี้ก็เป็นว่านะครับครอบครัวหัวฟ้าของพวกเราเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังมีความสุขยังคุยกันเหมือนเดิมดูแชทเอา แชทแย่เกินแชทแย่เกินทุกคนเอาตรงๆเลยเอาผมไปอย่างแบบคลิปที่แบบผมไปฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยผมส่งรูป18บวกให้พวกมันดูกันจำเลยเพราะว่าแบบฮ่องกงมันมีแบบ ศูนย์ <laughs> รวม18บวกแล้วผมเดินผ่านผมก็ถ่ายเลยว่าโอ้ยเราคุยกันสนุกนะทุกคนในกลุ่มเรายังรักกันเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าถ้าอยากให้ผมทำคลิปกับคนในแก๊งหัวฟ้ากลับมารวมกันอีกคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวผมจะเรียกทุกคนกลับมาเล่นด้วยกันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสทุกคนได้กลับมารวมกันเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูว่าครอบครัวหัวฟ้ากลับมารวมตัวกันแล้วนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนอยากฟังอะไรในคลิปหน้านะเห็นหลายคนอยากที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะฟังเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าผมกับอยากจะฟังเรื่องเกี่ยวกับมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไงนะครับมีขั้นตอนอะไรยังไงแบบว่าชีวิตผมเนี่ยเดินทางมาเป็นยูทูบเบอร์ได้ยังไงประวัติตัวของผมเองเนี่ยทำมาเป็นยูทูบเบอร์ถึงขนาดนี้ได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูในคลิปนี้ว่าอยากฟังคลิปไหนนะครับอยากฟังเรื่องแฟนเก่าบวก1อยากฟังเรื่องยูทูบเบอร์บวก2นะครับและถ้าอยากดูคลิปเก่านะครับก็สามารถดูได้ตรงนี้ นะครับนี่มี2อันมี2คลิปนะครับไม่รู้ตรงหรอก <laughs> มี2คลิปนะครับดูตรงนี้ได้เลยนะครับคลิปสนุกมากๆนะครับลองกดเข้าไปดูได้นะครับคลิปเข้าไปกดดูเลย นี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย